สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊จะพามาทำวิธีการปะติดรูปภาพนะคะ ให้ หลายๆรูปภาพมาอยู่รวมกันนะคะ โดยใช้แอปที่ชื่อว่า Line Camera ตัวนี้นะคะ ให้พี่ๆเข้าไปที่ Line Camera ได้เลยค่ะ ถ้าใครไม่มีก็ติดตั้งก่อนนะคะ คลิกเข้าไปเลยเลยนะคะ พอเราคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ให้เราคลิกที่คำว่าภาพปะติดตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ เราสามารถข้างล่างนี่นะคะจะมีให้เราเลือกว่าเราจะใช้กี่รูปนะคะ มันจะมีสองรูป สามรูปนะคะ โดยใช้มือเลื่อนไปทางซ้ายมือนะคะ สี่รูปนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งห้ารูปนะคะ สูงสุดถึงหกรูป เจ็ดรูปก็มีนะคะ แปดรูป เก้ารูปนะคะ อ่า สูงสุดถึงเก้ารูปค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า อ่า วันนี้เจ๊จะใช้เป็นภาพ ห้าภาพก็พอนะคะ ถ้า มันเยอะไปมันก็จะรกเนาะ วันนี้เจ๊จะใช้เป็นเฟรมตัวนี้นะคะ ห้ารูปตัวนี้เนาะ อ่า คลิกเข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ อ่า จะได้ห้ารูปเนาะ แล้วพี่ๆคลิกที่ขอบเครื่องหมายบวกที่อยู่ด้านบนตัวนี้ค่ะ แล้วคลิกที่คำว่าแกลเลอรี่นะคะ เพื่อจะไปเรียกรูปเนาะ อ่า ตัวนี้นะคะ อ่า เจ๊จะใช้รูป รูปนี้นะคะ ใช้รูปของ indeem ใช้รูปของ ตัวผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวใหม่ แล้วก็ ผู้บริหารของเรานะคะ อีกรูปหนึ่งรูปสุดท้าย อ่ะ ครบสามปี อ่ะ โอเคค่ะ แล้วคลิกเจ๊ก็คลิกที่คำว่า ใช้ตรงนี้นะคะ พอได้ห้ารูปเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็คลิกที่คำว่าใช้ตรงนี้ค่ะอยู่ด้านล่างนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ว่าตอนนี้รูปภาพมาแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่ตรงใช่ไหมคะ มันไม่สวยเนาะ เราสามารถปรับได้นะคะ โดยการใช้นิ้วนะคะ ไปตามช่องให้มันตรงนะคะ จะปรับขยายหรือว่าย่อก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือการย่อนะคะ ใช้มือสองนิ้ว บีบเข้ามานะคะ หรือว่า จะใช้ขยายก็ได้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้ารูปคุณก้องอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไม่ชัดใช่ไหมคะ เราก็ขยับมาค่ะ อ่า ขยับมานะคะ โอเค อ่า โอเค เห็นไหมคะว่ารูปคุณก้องเต็มหน้าจอแล้วนะคะ เสร็จแล้วรูปตัวสินค้านะคะ เราก็ใช้มือเลื่อนค่ะ อ่า ให้มัน ให้มัน ให้มันพอดีอะค่ะ ให้มันสวยนิดนึงนะคะ โอเค เสร็จแล้วรูปคุณเงาะนะคะ เราก็สามารถขยายให้มันใหญ่ได้นะคะ อ่า แบบนี้เนาะ โอเค เอ่อ แล้วก็ รูปสามปีตัวนี้ก็ สามารถขยายใหญ่ได้นะคะ อ่า หรือว่าจะสลับตำแหน่งก็ได้นะคะ ให้สามปีไปอยู่ข้างบนเนาะ อืม เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวหนังสือจะไม่ค่อยสวยนะคะ จะขอเปลี่ยนแป๊บนึงเนาะ เราลบรูปนี้นะคะ คลิกที่รูปนะคะ คลิกที่คำว่าลบ คลิกที่ลบได้นะคะ อ่า อันไหนไม่สวยอีก โอเค อ่า รูป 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 indeem ไม่สวยลบนะคะ รูปคุณเงาะไม่สวยไม่เต็มนะคะ ลบ แล้วทีนี้ไปเพิ่มใหม่ค่ะ ไปที่รูปใหม่นะ ไปที่บวกใหม่นะคะ ไปเลือกรูปใหม่ค่ะ อ่า ทีนี้ เลือกจะใช้รูปของ ผู้บริหารแล้วกันนะคะ แล้วก็รูปของ จี อาร์ เอ็กซ์ แล้วก็ โฟมแล้วกันค่ะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็ ตัว ตัวมูดล้างหน้า อืม สลับคุณก้องมาอยู่ตรงกลาง อ่า เห็นไหมคะ อ่า เดี๋ยวผู้บริหารน้อยใจนะคะ มาไม่ครบ ลบไปเอาสินค้ามาแทน อ่ะ ตัวนี้นะคะ เอาเป็น วี เก้า แทนแล้วกันนะคะ อ่า เห็นไหมคะ แบบนี้ก็ได้แล้วนะคะ เราก็ พอเราได้รูปแบบ เราคิดว่าสวยแล้วนะคะ ให้เราคลิกที่ รูป รูปตรงนี้ค่ะ อ่า ลูกศรตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการบันทึกได้เลยค่ะ อ่า แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูเทคนิคใหม่ๆอย่างอื่นได้นะคะ สวัสดีค่ะ